เลย
ก็ผมได้มาถึงแหลมพรหมเทพเพื่อจะมาดูพระอาทิตย์ตก
เออ
วันนี้พระอาทิตย์ตกเอ่อสิบสิบแปดสามสิบแปดนาที
อืม
อืม
อ่าอันเนี้ย
ขณะนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว
เออเดี๋ยว เดี๋ยวดูพระอาทิตย์หน่อยนะ
เออครับนี่ฮะ
อ่าโอเคเห็นละเห็นละ
เนี่ย แหลมที่ว่าแหลมเฟี้ยวเลยเห็นไหม
โอเค โอเคโอเค
อ้าวลงไปอ่านี่นี่แหละเหมือนในรูปไหมล่ะเนี่ยเหมือนในรูปตรงนี้
อืมอืมอืม เอาพี่มานั่งมาตรงนี้หน่อยเลย จะได้เห็นนะพี่พี่พี่มาสองคนนะ
นะ
พี่จูมาดิเรียกพี่จู
มานั่งอ่ะนั่งตรงนี้เหรอ
นี่ ฮะ
เออเออเอามา
นั่งฮะเข้าตรงนี้ก็เห็นแล้วมา
เอ้ยมามา
ดูดิ
โอเคโอเคเอานะเอาอลิสพูด
ครับ
ครับเอาพูดหน่อย
ตอนนี้ปลายสุดแหลมพรหมเทพครับเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะรับ
เอ่อของ อ่าฮะของจังหวัดภูเก็ตครับ
ว่าขอบฟ้า
อ่า
อ่า
เป็นภาพที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ
เรา ได้ ดันด้นมากันสามสี่ชีวิต
อืม
รวมทั้งพี่ออสด้วย
ใช่
นานมาทีตั้งแต่ปีไหนเนี่ยปีสี่ห้า
โอ้ อืมอืมอ่าพอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้ก็สิบห้าปีแล้ว